ครับนิวครับเอ่อพูดถึงความพร้อมก่อนที่จะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์หน่อยครับ
อ่าก็ตอนนี้ก็ทุกคนก็กลับมาจากสามแต้มแรกก็ก็พร้อมที่จะเล่นเกมที่สองที่บ้านเราครับ
ครับในเกมแรกทำประตูได้ถึงสองประตูรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ตัวเองทำประตูได้ก็ ก็แต่สิ่งใดครับทีมทีมทีมชนะก็ก็สำหรับผมก็ดีดีกว่าที่ผมทำประตูได้
นิวโออาร์ผลงานดีในเกมแรก ตอนนี้เริ่มมองถึงโอกาสในการสอดแทรกเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงยังครับ
ก็จริงๆก็แล้วแต่แท็กติกของโค้ชครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้หวังว่าตัวเองต้องเล่นสิบเอ็ดตัวแรกหรือตัวสำรองครับแค่ทุกคน คนที่พร้อมที่สุดแล้วทุกคนลงไปทำเพื่อชาติและชนะก็แค่นั้นก็พอแล้วครับ
ในช่วงที่ผ่านมามาโน่ อาพูดถึงวิธีการหรือหรือยังไงกับการที่จะเจอฟิลิปปินส์บ้างยังครับ
คือตอนนี้ตั้งแต่กลับมายังไม่ได้ยังไม่ได้พูดถึงเกมถัดไปครับก็คงช่วงที่สอง สองสามวันนี้คงคงเตรียมแท็กติกที่เล่นกับเกมต่อไปครับ
ส่วนตัวนิวดูเกมที่ฟิลิปปินส์พบกับกัมพูชาเป็นไงบ้างครับเกมนั้น
ก็จริงๆก็มันก็ยังวัดอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเกมแรกของของรายการก็เขาอาจจะปรับวิธีการเล่นมาใหม่เพื่อเล่นกับเราในแมตช์สองอาจจะดีขึ้นกว่าแมตช์แรกก็ได้
ครับอยากให้เชิญชวนแฟนบอลหน่อยครับ
ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับร่วมมาเชียร์ที่ที่สนามหรือว่าดูตาม เน็ตที่บ้านก็ได้ครับ
มองยังไงไม่มีถ่ายทอดสดในมุม
คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะปกติผมก็ดูตามเว็บ <laughs> เวลาดูบอลนอกครับผมผมไม่รู้ครับ